สวัสดีเพื่อนๆชาววันพีซกันด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาคุยในตัวที่กำลังจะมานั่นเอง เนื่องจากว่าจะเรียกว่าเป็นอ่าหลุด spoil ไหมก็คงไม่ใช่นะ เพราะว่ามันเป็นของ Official เนาะก็เดี๋ยวทีนี้เราบอกเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับว่าไอ้ส่วนของโซโลเนี่ยส่วนตัวผมไม่ผิดคาดนะ เพราะผมก็คิดอยู่แล้วว่าโซโลนะครับก็เหมือนกับตอนที่ไคโดกับบิ๊กมัมจะมาตอนสี่ปีเนี่ยจริงๆก็คิดไว้อยู่แล้วว่ายังไงมันก็ต้องมาคู่กันและมาอ่าโอเค ทีนี้ไอ้สองตัวนี้มาเนี่ยคือจบไปแล้ว แล้วก็ทีนี้เพิ่มเติมอีกนิดหน่อยก็คือโซโลมาประเด็นคือที่ผมคิดว่าไอ้ตัวที่สามน่าจะมาเนี่ยตอนแรกผมมองว่าเป็นยามาโตะแต่ผมลืมอะไรไปนิดหน่อยครับก็คือสมมุติถ้าตู้ Legend มานะฮะสมมุติถ้าตู้ Legend นะวงเล็บก่อน Legend มาอย่างกรณีที่เป็นคิงอ่ะ ไคโดก็ต้องมาถูกไหมเออเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่อยู่ในอ่าหมวดหมู่กลุ่มเดียวกันคือร้อยอสูรแต่ทีเนี้ยถ้าโซโลมาผมลืมไปนิดหน่อยครับเฮ้ยเดี๋ยวถ้าโซโลมา Legend งั้นใครที่น่าจะมาครับ งงไหมลูกเรือมาแล้วอ่ะกัปตันต้องมาไหมเออแล้วทีนี้อ่าเรียกว่าของปีที่แล้วเนี่ยไอตอนสี่ปีเนี่ยไอลูฟี่ตอนมันมาเซอร์ไพรส์เนี่ยลูฟี่ EX คือมันไม่มันไม่เกี่ยวกับภาควาโนะด้วยนะเพราะว่ามันไม่มี tag วาโนะ นั่นเองนะครับก็เอาง่ายๆคือถ้ามันจะมาก็ต้องเวลานี้แหละผมว่าไม่รอดแล้วล่ะแล้วก็ส่วนอ่าที่มันจะมาเนี่ยมีจากที่ดูเนี่ยมีอยู่สาม rate นะครับ rate แรกคือยี่สิบหกนี้ นะครับเอาง่ายว่าตู้โซโลเนี่ยต้องมาก่อนโซโลมาประมาณวันที่ยี่สิบหลังจากนั้นเนี่ยประมาณสิบวัน ลูฟี่จะมาคือนิกะมานะครับต่อมานะฮะก็ rate ที่สองคือกลางเดือนครับก็ rate ที่สามคือสิ้นเดือนกุมภามันมีอยู่สาม rate นี่แหละแต่ทีเนี้ยอยู่ rate ไหนเนี่ยผมไม่รู้แล้วนะแต่คิดว่าส่วนตัวน่าจะมาน่าจะมานะประมาณกลางๆของตู้ Legend น่ะงงไหมประมาณกลางๆตู้ Legend เช่นอย่างของคิงมาตอนประมาณวันที่ถ้าจำไม่ผิด ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ใช่ไหมบิ๊กมามาสามสิบไคโดมาวันที่สิบเห็นป่ะประมาณกลางๆอ่ะงั้นหมายความว่าถ้าไอโซโลมันมาวันที่ยี่สิบนี้หรือยี่สิบหกนะหมายความว่าไม่เกินวันที่ยี่สิบเดือนหน้า ลูฟี่นิกะต้องมาก็ลูกน้องมาแล้วไง ยังไงเจ้านายก็ต้องมาเออแต่ว่าทีนี้ไอ้กัปตันเนี่ย มันมีปัญหานิดนึงคือถ้าเป็นตัวละครเก่าสมมุติก่อนนะถ้าไม่ใช่ลูฟี่เนี่ยมันเป็นยังไงสมมุติก่อนมันก็ต้องเป็นในตู้เนี่ยจะต้องเป็นโซโลเดสใช่ไหมเป็นซันจิสูตรอย่างเงี้ยใครอยากได้บ้างครับมันแลกมันแลกแต้มได้หมดเลยดังนั้นก็มีแค่โซโลอ่ะหรือว่าเป็นชอปเปอร์ดีล่ะเห็นไหมคนก็ไม่น่าจะโอเคกันป่ะเออแต่ว่าถ้าเป็นโซโลล่างที่ถือดาบเอ็นมะ มันจะอีกเรื่องและโซโลเนี่ยน่าจะไม่ได้มาสองปีแล้วมั้งปีครึ่งสองปีอ่ะเออนั่นแหละที่ผมต้องการจะบอกแล้วก็อีกนิดนึงนะฮะสำหรับตัวโซโลตอนนี้คือมันมีโซโลวาโนะอยู่แล้วที่เป็นหมัดฟ้าถ้ามีโซโล Legend มาอีกตัวหนึ่ง นะครับ หมายความว่าเหรียญโซโลอาจจะเป็นอีกเหรียญชุดหนึ่งที่น่าสนใจก็ได้ แต่ทีนี้เดี๋ยวเราค่อยว่ากันรอให้มันมาก่อนเนาะ เพราะว่าผมต้องดู tag มันโอเคหรือเปล่า แต่ tag ณปัจจุบันในตอนนี้คือไคโด สามไคโดเนี่ยใส่ได้ทั้งสายวิ่งและสายหมัด ซึ่งดีมากๆส่วนตัวนะ แต่ถามว่าถ้านิกะมาผมว่านิกะอาจจะดีกว่าครับ เพราะว่าเซตเหรียญของลูฟี่เนี่ยมันเพิ่มพลังโจมตี เช่นแบบถ้าเป็นโล่ตีแรงขึ้น ถ้าอยู่ในธงตีแรงขึ้น เห็นป่ะ คือมันจะไม่เกี่ยวกับไอ้ skill หนึ่งไง แต่ของไคโดมันต้องดึงธงย่น skill หนึ่ง เห็นไหมโดนตีย่น skill หนึ่ง แต่ของลูฟี่มันไม่ใช่ มันเป็นคนละแบบไปเลยเนาะ อันนี้ผมพูดถึงฟี่วาโนะเท่านั้นนะ มีสองเหรียญละที่เต็ม tag เหรียญที่สามมาแน่ ยังไงก็นิกะนี่แหละ แต่เปลี่ยนจากพารามิเซียเป็นโซออน ก็คลิปนี้จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะ จะเรียกว่าคลิปคาดการณ์ไหม ก็เหมือนคิงอ่ะ คิงมาแล้วอ่ะ เห็นป่ะ ไคโดยังไงก็มา และไอ้รอบนี้โซโลมาแล้วลูฟี่จะเหลือเหรอ <laughs> มันไม่เหลืออยู่แล้วอ่ะ เออ แต่ทีนี้เดี๋ยวมีคนถามเพิ่มเติมก่อนจบคลิปนะครับว่าอาจจะไม่มีการันตีเหมือนตอนลูฟี่ปีที่แล้วเลย เหตุผลเป็นดังนี้ครับ อ่า เพราะว่าไอ้บิ๊กมัมเนี่ยมันล่อไปพันแปดละ อ่า ไคโดเนี่ยสองพันห้าละ ก็เอาง่ายๆ ถ้าลูฟี่มีสอง rate ไม่ สามพัน ก็ไม่การันตี มีสอง rate เท่านั้น แต่ส่วนตัวมองว่าไม่น่าการันตีและน่าจะเป็นสายหมัด และเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะครับ จริงๆอ่ะตามปกติแล้ว meta นี้ต้องเป็นสีแดง แต่มันมีพลิกโผนิดนึงนะครับ ตอนแรกบิ๊กมัมมาแดงเป็นโล่แดงใช่ไหมต่อมาเป็นไคโดวิ่งเขียวเฉยเลย มันมีอยู่สองสูตรครับ สูตรแรกก็คือเป็นสายหมัดเขียวเลย ก็คือมาคู่กับไคโด เพราะส่วนใหญ่มันต้องเรียกว่าเป็น meta คู่ งงไหมเช่นอย่างเซโต้กับแชงอย่างเงี้ย คู่ เห็นป่ะ เออ หรือว่าตอนลูฟี่ไคโดก็คู่ไง อ่า ทีเนี้ยมันมีแค่สองคู่แล้วตอนเนี้ย ไม่แดงก็เขียว ก็คือเล่นอาริกะคู่กับบิ๊กบัมหรือเล่นนิกะคู่กับตัวไคโดล่างวิ่ง นั่นเองเนาะ ก็ประมาณนี้แหละ ยังไงก็มาเนี่ยหมัดมันหมัดแน่ๆแล้วเพราะเพราะว่าบิ๊กมัมโล่ไคโดวิ่ง ไอเนี้ยยังไงก็หมัด แต่ทีเนี้ยเราค่อยมาลุ้นนะ ว่ามันจะเป็นแบบเขียวหรือแดง แต่มันอาจจะพลิกโผเป็นสีน้ำเงินก็ได้ แต่ผมว่าไม่น่าใช่มั้งน้ำเงินน่ะ แต่จริงๆมันต้อง meta แดงนะ ยังไงส่วนตัวก็ยังมองว่าแดงอยู่ดี และกรณีถ้ามันมาจริงๆอ่ะ มันน่าจะมีสถานะการตัดเลือดของไคโดด้วยที่เป็นณตอนเนี้ย งงว่ามันอาจจะทำกันสถานะคนอื่นได้ด้วย และใส่สถานะคนอื่นด้วยในตัว เออ มันเป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็เดี๋ยวยังไม่อยากคาดเดาเยอะ เดี๋ยวรอตัวละครมาแล้วกัน คร่าวๆเป็นประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ แล้วก็ดีใจด้วยสำหรับคนที่รอโซโลนะครับ ตู้นี้อาจจะมาคู่กับซันจินะ ส่วนตัวมองว่าอาจมาคู่กันหรืออาจมาเดี่ยวก็ได้ ก็ไม่ได้ผิดคาดอะไร ประมาณนี้ครับ